สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ในสวนเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้พี่กบก็กำลังขยายน้ำขยายเพิ่มอีกนะคะ ต่อเติมน้ำมาแล้วนะคะ ฝั่งนี้ก็กำลังรดน้ำให้กับทุเรียน แล้วก็คุณนายตื่นสายเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวพาไปชมค่ะ โอ้โห สวยมากเลยนะ นี่นะคะ คุณนายตื่นสาย ปลูกล้อมๆกับทุเรียนนะคะ สวยงามมากนะคะ พันธุ์นี้ หายากมากๆเลยนะคะ พันธุ์นี้กว่าจะได้มาเนาะ นี่ ตอนนี้เขาก็โตแล้วก็เริ่มขยายพันธุ์ได้แล้วนะคะ ใครที่มีรีสอร์ทโรงแรมนะคะ เอาไปปลูกก็สวยงามมากนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆทุกคนที่มารีสอร์ทก็จะก็จะชมดอกไม้เนาะ นี่ค่ะ ไม่ต้องดูแลอะไรเยอะนะคะ อันนี้พี่กบนะคะ กำลังรดน้ำให้กับดอกไม้แล้วก็หินดินนะคะ ที่เราเตรียมไว้ มีหมากด้วยนะคะ มันเย็น <laughs> อากาศดีมากเลยนะคะ ปิดน้ำแล้ว ได้น้ำแล้ว ทีนี้ล่ะ นางก็จะมีดอกสีเหลือง แล้วก็จะมีผึ้งมาตอม ตรงนี้จะร่มมากนะ ไม่มีแดด เราก็จะไปตากแดดไม่ได้นะ ถ้าร้อนเนาะ นี่เรายืนอยู่ตรงร่มค่ะ เพราะเรามีต้นไม้ใหญ่ๆอยู่ตรงนี้ นี่เป็นร่มให้เรา พี่กบก็เดินไปทางนู้นแล้ว พี่กบนะคะ เป็นคนที่ปลูกดอกไม้แล้วก็ปลูกทุเรียน แล้วก็ทำน้ำให้กับทุเรียนด้วยนะคะ เดินทั้งวันขยันมากนะคะ พี่กบเก่ง คอยเช็คน้ำ คอยดูแล ตอนเช้าๆนะคะ เวลาว่างของพี่กบของเรา มีความสามารถมากๆเลยนะคะ พี่กบ ป่าดอกไม้สวนดอกไม้ แต่มีทุเรียนด้วยนี่นะคะ โอ้โห มาชมทุเรียนก็จะได้เจอดอกคุณนายตื่นสายนะคะ ช่วงเช้าๆแบบนี้ค่ะ เราก็ดูดอกไม้ไปนะคะ ดูสวนเราไป นี่นะคะ เราไปดูพี่กบทางนู้นมะละกอมีผักมีอีตูนะคะ โอ้โห นี่พี่กบนะคะ สวัสดีค่ะพี่กบ ทุเรียนก็ โอ้โห สวยมาก ออกดอกออกยอดแล้วนะคะ ออกดอก ออกยอด <laughs> ลมเย็นๆโอ้โห คุณนายเต็มสายมาชมแปลงนี้บ้าง โอ้โห อันนี้ก็อลังการงานสร้างนะคะ มีบอลด้วยนะคะ กระดาษด่างนะคะ บอลกระดาษด่าง ของพี่กบนะคะ พี่กบก็ชอบ ชอบปลูก สวยมาก กำลังโตนะคะ ตรงนู้นก็มีดอกไม้ โอ้โห แซมไปด้วยดอกไม้นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศวันนี้ก็จะเป็นแนวนี้เนาะ ดูน้ำดูดอกไม้ไปด้วย วันนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพี่กบมากเลยนะคะ วันนี้มาทำน้ำ ระบบน้ำดูแล นี่ค่ะ อย่าลืมกดติดตามตอนต่อไปนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชม ออนไลน์อยู่ที่ไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ